มีโยกนิดๆนะครับมีลีลาพอสมควรแสดงว่าสสนี่บ่ธรรมดานะครับสสเฮาก็ได้
ฮะ ไม่เห็นเลย มุมนู้นมันไม่ได้
จังใดครับขยาย
มีลีลา
แสง
ความ
ในการพูดจานี่ไม่
แสงแสง
อ๋อ
ธรรมดาเลย
ผมว่าตาลีล่า ประเภทดูแลนะครับบ่ขึ้นกับลงตมในท่านประหลัดนะครับบนบังไฟบวงสรวงบั้งที่สองจากใต้น้ำครับทีมงานพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเอ้ย แค่แน่ไปสักพักคุณ
โอ้
ครับผมโอ
ย
้
บังไฟมีสับขาหรอนิดหน่อยครับ
นี่แบบนี้ครับ เดี๋ยว
ไปทางใดล่ะครับ
ขออภัย
ผม
ขอขออภัยนะครับท่านชนะศักดิ์หงทอง
คนนี้ ไม่ ไม่ไม่เคยเห็นครับมีครั้งแรกเลยตื่นเต้นมากเลยครับ
ไปเริ่มซื้อ
มาเสีย
เออ
เรา
มาปีแรกครับก็
จะเปลี่ยนดูเลยเด้อมันสับสน
ครับต้องขอสวัสดีชาวชุมชน
อ่ะขอบคุณนะครับมาท่านประสิทธิ์ไปทางไหน
ตำบลด่านนะครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัด
เดี๋ยวก่อน
บอกพี่บอกน้อง
สุรินทร์นะครับ
อ้าวปลอดภัยแล้ว
คือนี่เป็นน่าจะเป็นหนึ่งเดียวครับคือของพี่น้องเราโอ้โหจัดกันใหญ่มากตั้งแต่เมื่อวานรถแห่
บอต่อเดดาเป๊ปล่อยเช็คเช็ค เช็ค
ใช่ไหมครับ
หนึ่งสองสามเช็ค
ใช่ครับ
โอ้
ส่วนสำคัญในงานกิจกรรมวันนี้นะครับก็จะเป็นบ้องไฟใต้น้ำเช่นเดียวกันนะครับขนาดท่อสองนิ้ว
ครับ ตัวนี้คือบรรยากาศครับบรรยากาศ ครับก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านสสนะครับท่านส
นะครับนำเข้าร่วม
สพัฒนา
ประเพณีเช่นกันครับโดยท่าน
ตันติวัฒนานนท์นะ
สิริชัย ตันติรัตนานนท์ครับพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้
ครับจุดแล้วครับจุดแล้วครับท่านผู้ชม
ไป โอ้โห
ไม่ทันแล้ว
เทียงทีรี่
ป๊าดแน่
สุดครับสุดสุดสุด
เป็นคน
ฮะ
มันบ่งบอกถึงเป็นคนที่
ครับเนินนี่ใช่
แบบ ตรงไปตรงมาครับไม่มีนอกไม่มีใน
ตรงไปตรงมาจังไหนเราเห็นจึกจักจึกจักเราคนมักมวนเลย
นะครับรักเดียวใจเดียว ที่ไพบูลย์โพธิสมัครครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านนะครับ
โอ้
คนกะบนบานศาลกล่าวไว้เนาะขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ไป
ครับ
คิดสิ่งหวังสิ่งใดก็คงสมความมุ่งมั่นปรารถนาท่านได้ท่านเลขาเนาะ
ครับ ครับ
ทีมงานพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเอ้า ว้าว บ่มีหางเลยพี่น้องจรวดจรวด
จุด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 โน
อันนี้เป็นจรวดนะครั่บบ่มีหางนะครับ
นสุดโน่นน่ะ
ขีปนาวุธปั่นนะเรื่อง
บ่มีหางเว้ย อย่าให้มันขามชายแดนไปทางคุณเด้อเดี๋ยว
เราก็อยากรู้ว่าเขาจุดตรงไหนครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูแล้วเราจะตามไปดูครับ
เขมร โต้ทันทีเลยนะครับ
โอเค
โอ้ ไปแต่ช่องจอกเลยพี่บุญเลย
ฮะ
ไปมองอยู่
โอ้ยทางปลอดภัยครับ โอเค
โอ้ขอบคุณครับนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งลีลาจรวดก่อนเป็นยังไงนี่